สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip วันที่ สิบสอง เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับผม สำหรับดาวโจนส์ vip ก็เข้ามา ติดๆแล้วเนาะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วหนึ่งหนึ่งเก้าแปดนะหนึ่งเก้าแปดหกหนึ่ง นะผมให้หกกับเจ็ดนะฟันหกนะหกหนึ่งตรงๆเลยนะเป็นตัวเน้นด้วย เข้าแบบเน้นๆตรงๆเลย อ่ะยินดีด้วยนะครับสำหรับดาวโจนส์ vip เดี๋ยวเรามาตามกันต่อ มาตามกันต่อ vip ครับผมวันนี้เด่น เด่นนะครับห้านะครับผมห้ากับหกนะ ห้ากับหกนะครับก็จะมีห้าสอง ห้าสาม ห้าเก้าครับผม หกสองหกสามหกเก้า ตัวกันนะครับ ตัวกันมีห้าแปด หกแปด ห้าหนึ่ง ห้าแปดหกแปด ไม่ใช่ทุกคน น่าจะเป็นห้าศูนย์นะ ห้าศูนย์หกศูนย์ห้าแปดแล้วก็ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์หกศูนย์นะ ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้าครับผมตัวเน้นมีห้าสอง ห้าสามห้าเก้า ห้าสองห้าสามห้าเก้าหกสองนะครับผม ขอให้มาเนาะ เอ่อก็ จบไปแล้วครับผมเลขสองตัวครับผมนะจบไปแล้วต่อไปมาดูเลขสามตัวครับผม ดาวโจนส์ vip สามตัว สามตัวเนาะก็จะมี ก็เน้นที่เลขห้านะครับก็จะมีห้าสองสาม ห้าสองสาม ห้าสองเก้า ห้าสองศูนย์ ห้าสามเก้า ห้าสามศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ เน้นที่ห้าเหมือนกันกับ เหมือนกันกับเหมือนกันกับดาวโจนส์ปกตินะอ่าก็เน้นที่ห้าเหมือนกันนะ ก็ได้ประมาณนี้ครับผมสำหรับหุ้นดาวโจนส์นะ ขอให้เข้า ขอให้เข้าต่อเนื่องเลยสำหรับ ดาวโจนส์ vip ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ